อ่าครับผมพี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ วันนี้เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงนะครับ ผมก็เลยจะมาทำคลิปพิเศษ สำหรับท่านที่ต้องการวัตถุมงคลของในหลวงท่าน แต่เป็นคนที่พอมีกำลังทรัพย์นะครับ ต้องพูดอย่างนี้เลยว่าเป็นพี่ๆเพื่อนๆที่พอมีกำลังทรัพย์นะครับ อ่าคราวนี้ผมผมจะ เอาเหรียญที่ผมสะสมมาให้ดู คือผมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้จงใจจะสะสมเหรียญพวกเหรียญทองคำผมมีอยู่บ้างนะ ผมไม่ได้มาอวดหรือมาอะไรนะ แต่เป็นความชอบส่วนตัว ผมจะเล่าให้อย่างนี้ให้ฟังก่อน ที่ผมเริ่มมาเก็บเนี่ย ก็เลยทำให้เป็นที่มาของที่ผมได้เหรียญเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ยนะครับสี่องค์เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง นะครับ ผมจะเล่าที่ประวัตินี้ก่อน รุ่นผมมีรุ่นพี่บางท่านนะท่านใจดีนะท่านสนิทกับผม ท่านบอกว่าพอดีท่านต้องการใช้เงิน ท่านก็ไม่รู้ว่าจะไปขายกับใครที่ได้ราคาที่แบบว่ายุติธรรมที่สุด ซึ่งผมเองไม่รู้ราคานะ ผมบอกก่อนนะ ผมไม่รู้ราคานะอ่าเดี๋ยวผมจะสับเปลี่ยนหน้าหน้าหน้าเหรียญให้ดูนะครับ ผมไม่รู้ราคานะ พี่ท่านมีครับเอ่อเหรียญเหรียญนี้นะ เป็นเหรียญสำหรับเอ่อที่แจกให้กับคนที่ชอบเช่าไปนะ เอาไปให้นาย เพื่อเป็นเหรียญเขาเรียกว่าอะไร เป็นเหรียญเลื่อนเลื่อนเลื่อนตำแหน่งเกี่ยวกับข้าราชการนะชอบชอบกันนะครับ เหรียญนี้หนักหนึ่งบาทนะ ทองคำหนักหนึ่งบาท เหรียญเนี้ยคือตาสัญลักษณ์ด้านหลังเดี๋ยวผมขอดูก่อน เหรียญเนี้ยเหรียญเนี้ยเป็นของราชครบกี่ปีนะ พอดีผมติดราคาไว้ข้างหลัง ผมไม่ค่อยอยากให้ดูครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญ เหรียญกาญจนา เรียกงี้ดีกว่า เป็นเหรียญกาญจนา ขัดเงา เหรียญกษาปณ์นะครับ รุ่นพี่ผมมาก็เลยขายให้ผม ท่านมีเหรียญราชินีด้วยนะ แต่ผมได้ท่านมีอันเนี้ยสองเหรียญ แต่ทุนผมไม่ไหว ผมได้อันนี้มาเหรียญหนึ่งหนักหนึ่งบาท เหรียญนี้น่าจะห้าสิบตังค์ เนี่ย และสองเหรียญเนี้ยผมเอามาเลี่ยมทองแขวนผมกาแฟ แต่ผมไม่ได้ผมไม่ได้แขวนนะ เนี่ยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญเหรียญเหรียญช่วงเอ่อฉลองครบรอบวาระต่างๆของของในหลวงท่าน ผมศรัทธาในองค์ท่านนะ ผมเลยมาเลี่ยมเอาไว้ เอาไว้ใช้กับแฟน ซึ่งบางเหรียญเนี่ย ผมจำไม่ได้นานๆละ ผมอาจจะเอาไปทำเข้าพิธีปลุกเสกนะครับ ของพระสายเขาอ้อนะ ฝากเพื่อนไป เนี่ยทั้งทั้งสี่เหรียญเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าผมได้มา รุ่นราวคราวเดียวกันในช่วงเดือนเดือนไล่ๆกัน ซึ่งพี่ผมเขามีเหรียญราชินีด้วย แต่ผมผมเงินไม่ไหวจริงๆ เงินไม่ไหวจริงๆ สมัยนั้นน่ะที่ผมได้มานะ ตอนนั้นทองคำอ่ะบาทละหมื่นห้าบาทละหมื่นห้าพี่เขาเลยบอกว่าเอางี้ละกัน เขามองว่าอนาคตเนี่ยยังไงทองก็มีค่า ยังไงอนาคตทองก็มีค่า นะครับ เขาก็เลยขอค่าบล็อกกับของเงินในอนาคตผมมา ก็พูดตรงๆว่าตอนนั้นทองหมื่นห้าผมซื้อผมซื้อแบบทวีคูณอ่ะ ผมซื้อแบบทวีคูณอ่ะ แต่ผมช่วยพี่เขานะ พี่ก็บอกว่าถ้าเขาจะขายให้ใครสักคนเขาขอให้ขายให้คนที่เขาสนิทและเขารักเหมือนน้องเหมือนนุ่งดีกว่า ผมก็เลยได้มา ซึ่งเหรียญนี้เปลี่ยนมือไปแล้วนะ คือเป็นเป็นเหรียญของเมียผมไปแล้ว <laughs> อืมนะเงินเราไม่ใช่ของเราคุณ นะครับเหรียญเนี้ยนะ ผมเคยไปส่งเข้างานประกวดโรงเรียนในร้อยตำรวจสัมพันธ์นะ ซึ่งจริงๆผมไม่ได้ส่งประกวดหรอกเพื่อนผมชวนไปเป็นเพื่อนผมก็เลยเออมาแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรเอาส่งเขาประกวดเชื่อไหมผมเสร็จปุ๊บผมให้น้องเนี่ยที่เขาเวลาเขาปล่อยพระเสร็จจากงานประกวดเสร็จใช่ไหมครับเขาจะปล่อยพระไปรับรางวัลเขาจะขานทีละโต๊ะเชื่อไหมผมให้น้องไปต่อคิวอะแต่เหรียญรางวัลที่หนึ่งผมไม่เห็นผมเห็นเหรียญรางวัลที่สองซึ่งเหรียญนี้ออกมาจากเซฟนะออกมาจากเซฟของรุ่นพี่ผมแล้วมาให้ผมผมเลี่ยมเสร็จปุ๊บผมเก็บใส่เซฟ เอ้ยตอนนั้นผมไม่ได้เลี่ยมด้วยผมผมซีลซองพลาสติกไว้แล้วผมเก็บใส่เซฟผมคิดดูดิได้ที่สอง ผมก็ไม่ซีเรียสนะผมไม่ซีเรียสแต่ผมงงว่าที่หนึ่งมันคืออะไรเนี่ยแล้วคุณจะไปส่งประกวดกัน อ่ะคราวนี้ผมจะข้ามอันนี้ไปนะ สำหรับคนที่อยากมีเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งมีเหรียญที่มีมีพิธีพุทธาภิเษกที่ดีๆนะ นะอันนี้เขาเรียกของสะสม นะครับส่วนข้างล่างเนี่ยเขาเรียกของรักเอาไว้ใช้ติดตัวได้ เลยเป็นที่มาที่ผมมาสะสมเหรียญพวกนี้ถ้าลองดูนะ นี่ เอ่อทัดไหมครับเป็นเหรียญพ่อแก่ เป็นเหรียญพ่อแก่เหรียญพ่อแก่เนี่ยนะผมจะผมจะเล่าให้ฟังงี้ก่อนนะคุณฟังประวัติก่อนนะอันนี้ผมผมเปิดจากจากในอินเทอร์เน็ตนะเพราะว่าผมจำข้อมูลได้ไม่ครบถ้วน เออเดี๋ยวผมจะให้ชมไปด้วยผมจะอ่านให้ฟังนะ พ่อแก่ครูอาคมสาย ครูครูอาคมสายาคม เสียนบรมครูพ่อแก่ฤาษีผงยาคุกลักและมวลสารจิตรลดาหลังจานเปียก อาจารย์อาคมสายาคมอดีตโขนหลวงสร้างขึ้นด้วยมวลสารมงคลอันได้แก่ผงจิตรลดาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้แก่พระครูอาคมโดยตรงผงแป้งเสน่ห์ผงด้านเมตตามหาโชคลาภมหาโชคมหาลาภผงสายศิลปินโดยมีเทียนชัยไหว้ครูโขนละครเป็นตัวประสาน ด้านหลังเรียบครูคุณครูจารย์ตัวนะด้วยลายมือของคุณครูเองซึ่งคุณครูอาคมสายาคมสร้างเองที่ห้องพระหลังสวดมนต์ไหว้พระประจำวันอธิษฐานจิตด้วยตัวของพระครูเอง เอ้ยด้วยตัวของคุณครูเองแล้วมอบเป็นที่ระลึกสำหรับผู้ที่ครอบครอบจากคุณครูเขาเรียกการครอบครูนะครับ ต้นแบบที่คุณครูได้มาถอดพิมพ์เป็นเนื้อทองคำที่คุณครูได้รับพระราชทานจากหม่อมเจ้าหญิงภูลพิสมัยโดยที่ท่านหญิงภูล เล่าประสบเอ้ยเล่าประทานว่า คุณเล่าประทานคุณครูว่าพิมพ์ฤาษีเนื้อทองคำมีหนวดมีเขานี้เป็นของสมเด็จพ่อนั่นก็คือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาดำรงราชานุภาพซึ่งพิมพ์ที่นำมาลงนี้เป็นยุคของ คุณครูท่านที่ปิดทองคำเปลวที่ใบหน้าพ่อแก่เลี่ยมของเลี่ยมของกับมงคลให้ นะครับแป๊บนึงนะผมเลื่อนต่อ เออเออเออไม่ไปเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอ่าเดี๋ยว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  ผู้เลี่ยมของมงคลให้ผู้เข้ารับการครอบครูก็คือครอบเศียรครูนะครับเป็นที่ระลึก ซึ่งเป็นการเลี่ยมมาตั้งแต่เดิมจากคุณครูอาคมสภาพเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เขาหมายถึงว่าพระของเขานะ แต่เนื่องจากการถ่ายจากการถ่ายผ่านกรอบอะคริลิกจึงทำให้เกิดแสงสะท้อนที่เห็นองค์เดียวกัน เครื่อง อ่าครับผมอันหนึ่งคุณคุณครูอาคมเป็นนาฏศิลป์อาวุโสท่านสุดท้ายที่สามารถทำหน้าที่ประธานไหว้ครูและครอบหัวโขนได้ครับซึ่งท่านมีผลงานการสร้างสรรค์นาฏศิลป์ไว้มากมายอาทิเช่นการไล่ลำเพลงตระนาดลาดลาดซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะเขาเขียนอย่างเงี้ย คุณครูอาคมคิดประดิษฐ์ขึ้นโดยได้ยึดถือจากลีลาท่ารำของพระ พระอิศวรเป็นเจ้า ซึ่งเป็นที่เคารพของศิลปินทั้งหลายประกอบด้วยท่ารำ ดังนี้ท่าเป่งรัศมีสองท่า กลายตรีศูนย์สามท่าม้วนนาคินสี่ท่าควายอาข้ามไปนะครับและคุณครูอาคม นี้เองเป็นที่เป็นครูอาจารย์ที่เป็นครูบาอาจารย์ที่สำคัญ ของพ่อครูสิริพงศ์คุรุพันกิจแห่งเรือน พระพรตมุนีอันโด่งดังและมวลสารที่ท่านพระครูและมวลสารที่พ่อครูสิริพงษ์ได้นำมาสร้างรูปเคารพแทนครูที่ราคาเรือนหมื่นในปัจจุบันส่วนหนึ่งคือมวลสารมงคลของคุณครูอาคมท่านครับ ต่อนะครับแค่นี้ครับ อ่ะแล้วผมจะมาอธิบายให้ฟัง ประวัติในอินเทอร์เน็ตมีสืบค้นได้เป็นประวัติที่จริงแท้แน่นอนใครที่ฟังว่าอย่าฟังเรื่องเล่าต้องดูพิมพ์ดูบล็อกผมจะอธิบายให้ฟังนี้ ครูอาคม ท่านคุณครูอาคมเนี่ยท่านเป็นครูสอนนาฏศิลป์คนในโขนหลวงนะครับท่านได้รับมวลสารจากเสด็จหลวงเอ่อเอ่อพ่อหลวงรอเก้าของเรานะครับ ซึ่งเป็นเนื้อสมเด็จจิตรลดา อ่ะผมจะให้ดูอันนี้ก่อน เนี่ยองค์เนี้ยผมไปเลี่ยมทองที่ผมได้มาองค์แรกนะครับองค์แรกท่านเห็นไหมผมจะให้ดูนี้ก่อนท่านลองมองไว้นะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เห็นไหม คนที่ให้ผมมานะครับให้ผมเช่ามานะให้ผมเช่ามานะผมอยากได้เหรียญพ่อแก่มานานแล้วผมอาราธนาประจำนะผมอยากได้ที่ดีๆแต่ผมไม่รู้ว่าผมผมอยากได้อันไหนนะเพราะบางทีก็ใหญ่ไปบางทีก็เป็นโลหะมันเขาเล่นเขาทำสีมาแต่งหัวให้ให้ให้องค์พ่อแก่ดูดูดูเข้มขลังซึ่งซึ่งบางทีศิลป์พวกเนี้ยเขาคือกับผมผมไม่ได้ชอบโอเคไหม เนี่ยท่านดูนะแต่ของผมเนี่ยน่าจะไม่ได้จานนะครับเพราะจานเนี่ยจะหายากเห็นไหมท่านเห็นการหดหดตัวไหมผมอยากให้ท่านดูเป็นเป็นความรู้ไว้นะเนี่ยเอาไปดูเนื้อสมเด็จจิตรลดาได้ สมเด็จจิตรลดาเนี่ยเนื้อเป็นล้านนะเนื้อองค์เป็นล้าน เอ่อรุ่นสองก็มีนะครับแต่มวลสารผมไม่แน่ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจนะว่ามวลสารจะได้กันหรือเปล่าเห็นไหมครับ มวลสารจะมีความมัน ความมันความหนึบความเหนียวอยู่ข้างในนะครับจะดูมวลสารเนี่ยจะดูแน่นมากเหนียวมาก เหนียวคล้ายๆแตงเมครับมวลสารท่าน ครับสีจะออกสีจะออกน้ำผึ้งนะ องค์นี้นะครับตอนผมได้มานะองค์เนี้ยผมเลี่ยมกรอบพร้อมกับพร้อมกับกรอบเดิมเขาเลยนะ พระพ่อแก่นะครับผมให้ดูนี้นะถ้าเกิดอยู่ในกรอบเดิมเป็นกรอบพลาสติกอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับแต่เนี้ยลานถ้าโดนความร้อนนะถ้าโดนความร้อนนะครับฟังผมนะถ้าโดนความร้อนเนี่ย เออเขาเรียกอะไรเทียนชัยน้ำเทียนชัยจะออกมา แต่พอเวลาอุณหภูมิปกติ องค์พ่อแก่จะดูดน้ำเทียนชัยกลับไปในองค์พ่อแก่ นั่นคือเรื่องปกติผมถึงต้องเลี่ยมปิดทับทับทับเลี่ยมเดิมไปเลยเพราะผมกลัวน้ำเทียนชัยจะออกมาถามว่าทำไมถึงกลัวออกมาเพราะว่าท่านอยู่กับน้ำเทียนชัยอยู่แล้วถ้ามีส่วนใดส่วนหนึ่งหายจากกันไปผมกลัวพระท่านเนี่ย องค์พ่อแก่จะมีการหดตัวหรือแปรสภาพเป็นอื่นผมเลยเลี่ยมทับไป เลี่ยมทับไปตอนนั้นเลี่ยมมาองค์นี้ก็ประมาณสักสามปีสี่ปีน่าจะได้แล้วครับเนี่ย เรื่องราคาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ เนี่ย คนที่ให้ผมเช่ามาเนี่ยนะก็เป็นเพื่อนกันเรียกกันเป็นพี่เป็นน้อง เขาบอกว่าบล็อกเนี่ยนะได้มาจากบล็อกเนี่ยเริ่มต้นเป็นบล็อกของเอ่อเสด็จพ่อรอห้า ผมจำไม่ได้ว่าบล็อกไหนนะหรือองค์ไหนนะ ท่านเห็นไหมท่านผมอยากให้ท่านดูเนื้อไว้นะ แต่เดี๋ยวผมจะบอกราคาให้เป็นช่วงเป็นช่วงราคานะ สำหรับคนที่พอมีเงินนะครับและยังพอหาได้เชื่อผมไหมอีกหน่อยจะหาไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ว่าแพงจนจับไม่ได้นะคนเก็บกันหมดเพราะคนรู้ท่านเห็นไหม เป็นการกดแบบแม่พิมพ์ไปนะซึ่งซึ่งซึ่งครูอาคมเนี่ยท่านจะปลุกเสกในห้องนะในห้องสวดมนต์ของท่านนะตอนเย็นทุกวัน นะเนี่ยองค์เนี้ยองค์นี้เสียดายลานแล้วว่าเดี๋ยวต้องไปเลี่ยมแล้วเดี๋ยวต้องไปเลี่ยมแล้วเลี่ยมทับไปเลย โอ้ตายแล้วตายแล้วไม่ได้ดูเลยเรา เห็นไหมครับ องค์ท่านเหมือนเทพเหมือนเทพกรีกเทพอุสไหมครับเหมือนไหมเนาะสวยเนาะครับเนี่ยศิลปะเป็นอย่างเงี้ยผมถึงบอกว่าผมชอบผมชอบเก็บเป็นงานศิลปะนะ ผมจะตัดมูลค่าทาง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 วัตถุออกไปนะ ผมจะตัดออกไปนะผมนับถือผมผมไม่ได้นับถือตายตัวนะแต่ผมเป็นคนพุทธนะแต่ผมไม่ได้นับถือตายตัวว่าผมนับถืออันนี้ผมต้องแขวนอย่างนี้อย่างเดียวนะ ผมมองผมมองเป็นงานศิลปะที่อยู่บนเรือนร่างเราเหมือนการสักแทททูนะครับ วันนี้ผมผมผมนึกถึงพ่อท่านนะผมก็อาราธนาพ่อท่านขึ้นคอ วันนี้ผมนึกถึงท่านนี้ผมก็อาราธนาท่านนี้ขึ้นคอ เนี่ยเห็นไหมครับผมให้ดูอีกเหรียญนึงนะ องค์นี้เป็นความรู้ไว้นะครับเพราะวันนี้ในเมื่อก็ได้ได้ได้ถึงเวลาที่เอ่อครบรอบวันวันสวรรคตเห็นไหมครับ เห็นตาไหมเห็นคิ้วเห็นปากเห็นจมูกเห็นหนวดเห็นเสียนของพ่อแก่ไหมครับ เห็นเสียนไหมครับเห็นได้เห็นมวลสารไหม เนี่ย มีมีหลานมีหลานแฟนผมอยู่คนนะครับเขาบอกว่าของพ่อเขามีผมมาเห็นผมเห็นองค์แท้ๆมาแล้วนะ ในชีวิตผมเห็นมาแค่องค์เดียวนะพูดตรงๆองค์หรือสององค์เนี่ยแหละ น้องเข้ามาให้ผมดู ผมเห็นแล้วล่ะผมรู้อยู่ในใจแล้วผมก็เลยถามน้องเกินเกินไปคือผมผมไม่อยากให้ได้คำตอบอย่างที่ผมอยากจะได้นะเขามาให้ดูผมดูบอกอืม ก็ผมก็บอกเขานะว่าที่เขามีอ่ะมันมันไม่น่าใช่นะเขามีกล่องมาด้วยนะผมก็เลยแกล้งถามไปแหละคือจริงๆผมไม่อยากให้น้องเขาเขาอินตรงนี้ผมถามมีใบไหม มีใบมีใบรับรองไหมที่เห็นว่าใบนี้มอบให้ใครอ่ะผมคิดในใจว่าเป็นมุกตลกของผมนะผมก็คิดในใจต่อว่าอย่าบอกนะว่ามีโอ้ยมีพี่มีใบเดี๋ยวหยิบให้ผมก็คิดในใจชิบหายแล้ว อุ้ยขอโทษนะครับขอโทษนะครับต่อหน้าแหมต่อหน้าพ่อแก่ด้วยต่อหน้าต่อหน้าเสด็จพ่อด้วยผมก็นึกว่าตายแล้วไม่น่าเลยผมก็เลยบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นของเลียนแบบน้องเขาก็ยังไม่เชื่อนะก็นานาจิตตังครับ สมเด็จจิตรลดาเนี่ย เพื่อนผมเล่าให้ฟังนะมีเพื่อนผมมีคนที่สนิทกันนะ ท่านได้มาของพ่อเขาอะเป็นนายทหารเป็นนายทหารชั้นผู้น้อยนะแต่หัวหน้าท่านอะเมตตาท่านมาแจกให้ทุกคนที่เป็นลูกน้องนะสมเด็จจิตรลดานะ หลังเนี่ยจะปิดทองแต่ไม่มีกล่องไม่มีกล่องมาเดียวๆอย่างนั้นเลยเขาบอกว่ารับมาเดียวๆอย่างนั้นเลยที่มีกล่องมีใบเก๊หมดครับเก๊หมดครับคราวนี้ราคาเนี่ยที่ผมจะบอกนะราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพความสวยนะครับ อย่างเงี้ยสภาพผมที่ผมได้มาหมดเลยนะ อยู่เรทไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทอันนี้คือผมไม่ทราบว่าราคาพี่น้องกันหรือเปล่านะแต่ผมปิดมาเนี่ยเพราะผมชอบเขาเห็นผมชอบผมซื้อองค์แรกได้ในราคานี้เขาก็เลยจำใจที่จะต้องเบียดบังคับให้ผมได้ในราคาองค์ต่อๆไปไม่แพงกว่ามูลองค์แรกที่ผมได้ไปซึ่งเป็นพับซึ่งเป็นองค์เปล่าๆนะครับ คือคือคือคุณสะสมคุณต้องเข้าใจนะสมมุติคุณซื้อองค์แรก หนึ่งพัน บาทองค์ต่อไปอ่ะถ้าเกิดขึ้นราคาจริงคุณก็จะไม่ซื้อเบียดจากราคาแรกไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม ถูกไหมอ่าคราวนี้ ราคาเฉลี่ยตอนนี้นะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย จนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นราคาตอนนั้นนั่นราคาตอนนี้ผมไม่รู้คุณไปสืบค้นในอินเทอร์เน็ตได้เลย คราวนี้หน้าตาเนี่ยขององค์ขององค์พ่อแก่แต่ละองค์เนี่ยบางองค์ก็มีปิดทองแล้วปิดทองเอาไว้บางองค์ก็มีบางองค์ก็มีนะองค์มีนะจะมีราคาที่สูงกว่าแต่ราคาเท่าไหร่ผมผมไม่มั่นใจเพราะผมไม่ได้ตามแล้วนะเพราะผมมีพอแล้ว นะครับบางองค์เนี่ยมีปิดทอง ก็จะมีราคาหนึ่งคุณเห็นไหมขนาดของเขาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับวาระที่ที่ท่านแจกให้กับลูกศิษย์ที่มาครอบครูนาฏศิลป์นะ ไม่ได้ตายตัวว่าไม่ได้ตายตัวว่าจะต้องมีขนาดที่เท่ากันเสมอไปนะครับแต่ที่ผมเห็นนะนะผมไม่ได้งั้นนี้นะผมเห็นมีขนาดอยู่แค่สองขนาด ผมมีเห็นมีขนาดแค่สองขนาดแต่รูปแต่รูปทรงเนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่าจะมีกี่ทรงแต่ถ้าเกิดคุณจะตามผมคุณก็ดูแค่สองคุณก็ดูแค่สองสิ่งนี้พอคือสองขนาดนี้เห็นไหมองค์นี้ทองจะปิดทองเก่าองค์นี้ปิดทองใหม่บางองค์คุณจะเห็นเป็นเป็นน้ำมันอยู่ข้างในนะ แต่เวลาคุณเอียงอ่ะน้ำมันเขาจะไม่ไม่มันตามกรอบไปนะครับเขาจะไหลไปก็คือเป็นเป็นน้ำเทียนชัยเป็นน้ำเทียนชัยองค์นี้มีผมถึงเลี่ยมองค์นี้เดี๋ยวผมต้องไปผมต้องไปเลี่ยมทับแล้วว่าผมต้องไปเลี่ยมทับแล้วว่าไม่ได้แล้วว่าเดี๋ยวเนื้อเดี๋ยวเนื้อท่านไป องค์นี้ แหม เราก็สะเพร่าเชื่อไหมผมหาอยู่เมื่อกี้ผมหาอยู่นานผมจำไม่ได้ผมไว้ที่ไหน อืมเห็นไหมครับเห็นไหมสินเนี่ยคนที่เพื่อนผมที่ให้มานะที่แบ่งที่แบ่งกันนะเขาก็ปล่อยให้เช่าอยู่นะ คนแถวพระรามสองกว้านเก็บเลยนะเพราะเป็นเนื้อมวลสารที่หายาก ของมีจำนวนน้อยท่านลองคิดดูนะการครอบครูในหนึ่งในหนึ่งปีเนี่ยในหนึ่งไม่ใช่หนึ่งปีในหนึ่งรุ่นเนี่ยมีมีคนมีคนเรียนนาฏศิลป์กี่คน แล้วจนวันนั้นมาถึงวันนี้ท่านเสียไปในพศสองพันห้าร้อยยี่สิบกว่าๆนะครับผมจำไม่ได้แล้วแล้วท่านคิดดูดิหมดไปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ววะ แล้วอายุอายุของเขาหมดไปตั้งแต่เมื่อไหร่คิดดูความเก่าที่ที่เก่าอยู่ได้ขนาดนี้ อันนี้คือเป็นเลี่ยมเดิมนะเลี่ยมเดิมจากเจ้าของเดิมที่ได้กันมานะครับ น่าจะใช่นะเลี่ยมเดิมผมจำได้ว่าน่าจะเป็นเลี่ยมนี้นะเลี่ยมนี้นะเลี่ยมนี้นะเนี่ยเลี่ยมเลี่ยมอย่างนี้นะเพราะจะมีน้ำเทียนชัยท่านเห็นไหม อ่าโอเคนะครับเนี่ยครับถ้าท่านเชื่อผมถ้าท่านเชื่อผม ท่านศรัทธาในองค์เสด็จพ่อเอ่อองค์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 พ่อรัชกาลที่เก้านะครับแล้วท่านคิดว่ามวลสารของของเสด็จพ่อท่านดีนะของขององค์พ่อท่านดีนะท่านก็ลองไปสืบค้นประวัติในในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้เพราะที่ผมมาพูดเนี่ยคือประวัติในอินเทอร์เน็ตนะครับแต่ที่ผมจำมาผมจำได้ไม่หมดได้มาแค่ในหนึ่งส่วนสิบแบบพูดง่ายๆเลย ผมก็เลยอยากจะถ่ายทอดให้มันสมบูรณ์ที่สุดผมเลยจำเป็นต้องเปิดในอินเทอร์เน็ตท่านไปสืบค้นได้เลยว่าพระครูอาคมเนี่ยได้ ครูอาคมเนี่ยได้รับสมเด็จได้รับเนื้อมวลสารสมเด็จจิตรลดามาจากในหลวงรัชกาลที่เก้าจริงไหม ถ้าท่านท่านพวกท่านเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะแล้วไปเช่าสมเด็จจิตรลดาที่เป็นสามเหลี่ยมอันนั้นเขาแจกให้เฉพาะคนสนิทท่านพูดท่านผมฟังท่านฟังไม่ผิดนะ ฉะนั้นบุญพวกเรามันไม่ถึงหรอกครับ บุญพวกเรามันไม่ถึงหรอกครับได้เท่านี้ก็บุญแล้ว ได้เท่านี้ก็บุญแล้วเก็บรักษากันไว้เถอะครับ งานแบบนี้ศีลแบบนี้พุทธคุณแบบนี้ ผมไม่ได้คนร่ำคนรวยครับผมไม่มีตังค์ไปเช่าแพงๆผมก็เบี้ยน้อยหอยน้อยผมนักสะสมครับ สะสมแล้วเอามาเล่าต่อกันฟัง หวังว่าคลิปนี้ เพื่อนๆคงได้ความรู้ในวันนี้นะครับ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า วันนี้ก็ขอให้ระลึกถึงท่านนะครับและอาราธนาท่าน ทั้งพ่อแก่และในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับและขอให้ชีวิตของพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุข ความเจริญในชีวิตในหน้าที่การงานนะครับวันนี้พี่บางคนก็เป็นวันหยุดนะก็ขอให้พักผ่อนอยู่บ้านนะครับฝนตกก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าผมจะมาทำ ผมเห็นพวกพี่ๆชอบกันนะเดี๋ยวผมทำนี่ดีกว่าผมทำผมทำเหรียญหลวงเอ่อผมทำหลวงพ่อสุดดีกว่าเครื่องรางให้ดูดีกว่านะเพราะเป็นความรู้นะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ